สวัสดีทุกคน ห้องติดไฟเลย เข้าป่ะเข้าป่ะเข้าป่ะ กดไม่ติดอ่ะ เล่นเยอะเกินไปเหรอขี้เกียจเปลี่ยนแล้วช่างมันเถอะ รับติดไฟอะไรล่ะแค่เปะเปะเองใครก็ทำได้ จริงๆจะติดตรงนั้นด้วยอะแต่กะความยาวแล้วสายมันไม่พอก็เลยได้แค่นั้นนะ ตรงเนี้ยเศร้าปะมันได้แค่เนี้ย เพราะว่าไอ้ตรงเนี้ยมันคือที่เสียบปลั๊กอะเจาะกำแพงอะไรล่ะทุกคนไม่ใช่ พี่มินมินเห็นแล้วก็ติดผักโทรไปถาม พี่มินมินติดไฟได้หรือเปล่า และพี่มินก็เออติดเลยติดดิแล้วผักก็ส่งวิดีโอไปให้พี่มินมินดู พี่มินมินก็บอกว่าโอ้โหนี่เราจะเปิดผับเหรอ
Shoes on, get up in the morning, cup of milk, let's rock and roll. King Kong, kick the drum, rolling on like a rolling stone.
ติงตองคำยามาโฟนก็แอะพิงพอง ลองดีไซน์ว่าตัวเองเป็นดีเจ มาค่ะทุกคน เจ็บจมูก ไม่ได้กันแหละ ไปค่ะทุกคน อะไรอ่ะไลฟ์อยู่ไม่ใช่เหรอหรือว่าไม่ได้ไลฟ์อ่ะ จริงเหรอ ดูพี่ตั้งแต่ต้นไลฟ์เลยเหรอ